ครับสวัสดีครับ บันทึกณวันศุกร์ที่ 17 มกราคม ปีพุทธศักราช 2568 กราบเรียนขออนุญาตนะครับ วันนี้เราก็จะมาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนนะครับ มาบอกกล่าวเล่าถึงหรือที่เป็นการบอกกล่าวเล่าเรื่อง งานกิจกรรมนะครับ หรืองานกิจกรรมรายทางนะครับ ในครั้งนี้เราก็สัญจรเดินทางนะครับ คนเดียวก็เที่ยวได้ นะครับ แล้วก็แวะเวียนเพียนไปที่สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่นะครับสถานีรถไฟวงเวียนใหญ่ถือว่าเป็นที่ทราบกันดีว่าเป็นเส้นทางการคมนาคมเส้นเลือดใหญ่ นะฮะ จากฝั่งธนบุรีไปจังหวัด สมุทรสาครนะครับ หรือ นะครับมหาชัยนะครับ นะฮะก็จะเป็นสายแม่กลองนะครับ ก็จะประกอบด้วยสายรถไฟวงเวียนใหญ่ถึงมหาชัย หลังจากนั้นก็จะเป็นสถานีรถไฟบ้านแหลมถึงแม่กลอง นะครับ ดังนั้นการเดินทางในครั้งนี้เนี่ยเราก็จะไปเพื่อ นะครับ งานประจำปีนะฮะของวัดกกกาก เมื่อเราไปถึงสถานีรถไฟ มหาชัยแล้วนะครับ เราก็ออกมานะฮะออกมาทางหน้าสถานีนะครับ นะแล้วก็เลี้ยว ขวา นะครับ เลี้ยวขวาเพื่อจะตรงไปถนนใหญ่ แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายเพื่อไป ท่าเรือมหาชัยนะครับ เรียกกันว่าในครั้งนี้เรานะ ขึ้นรถลงเรือนะครับ นะฮะ แล้วก็ขึ้นรถแล้วก็ไปต่อรถไฟนะฮะต่อรถไฟเสร็จก็ไปต่อเรือนะครับ ต่อเรือข้ามฟากจากมหาชัยไป นะครับ ไปที่ท่าเรือโกกาก นะครับท่าเรือกกกากนะครับ ก่อนที่เราจะต่อรถมอเตอร์ไซค์ไปอีกหนึ่งท่าเรือกกกาก นะครับ เพื่อเดินทางไปวัด โกกากนะครับ ก็เนื่องจากนะครับ วัดโกกากเขามีงานประจำปีนะฮะ มีงานการนมัสการหลวงพ่อปูนะครับ วัดโกกากเริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่ 11 มกราคมจนถึงวันอาทิตย์ที่ 19 มกราคม ปีพุทธศักราช 2568 นะครับ ก็ถือว่าครั้งนี้เราเดินล่องท่องไปนะครับ ในสิ่งนะในสถานที่ที่เราไม่เคยเดินทางนะครับ ครั้งนี้ นะครับ เรา ตัดสินใจนะฮะที่จะไปวัดโกกากแทนที่จะไปวัดสะพานสูง ซึ่งวัดสะพานสูงก็มีงานประจำปีนะฮะงานการนมัสการหลวงปู่เอี่ยมปฐมนามนะฮะ วันและเวลาเดียวกันเลยนะครับ เราถือว่าในครั้งนี้นะฮะเราก็ได้ไปกราบนมัสการ หลวงพ่อปู่นะครับหลวงพ่อปู่ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ ประจำวัดโกกากวัดโกกากก็คือเป็นวัดมอญรามันหรือวัดพม่ารามันนะฮะ นะครับที่ได้ร่วมกันจัดสร้างกันมาแล้วนะครับก็ตั้งอยู่ที่ตำบลโกกากอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับถือว่าวัดเป็นวัดเก่าแก่มีอายุเกือบ200 ปี นะครับ ก็ปรากฏพระหลวงพ่อปู่หรือพระพุทธรูปศิลาหินทราย ซึ่งเป็นศิลาแรงก็น่าจะสังเกตว่านะครับน่าจะสังเกตว่า วัดมอญรามันหรือวัดพม่ารามันเนี่ยมักจะปรากฏพระพุทธรูปหินทรายที่นะฮะที่ชะลอนะฮะชะลอมาจากวัดเก่าวัดร้างวัดโบราณ ที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับมาเป็นพระประธานประดิษฐานเอาไว้เพื่อความเจริญรุ่งเรืองนะฮะเพื่อความร่มเย็นอยู่เย็นเป็นสุขเพื่อเป็นศูนย์กลางยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับยึดเหนี่ยวจิตใจ นะครับเราก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศนะครับ ภาพบรรยากาศในพิธีนะครับ นะฮะวันนี้ก็นะครับ มีประเพณีนิยมกันมาตั้งแต่เนิ่นนานนะครับ เนิ่นนานและผู้คนศรัทธาประชาชนก็ไปกันอย่างมากมายนะครับ ก็ปรากฏคำบูชาหลวงพ่อปู่วัดโกกาก นะครับ ก็ตั้งนะโมสามจบก่อนยะวชีวัง พุทธศาสนิ เกหิปูชิตังนะครับ อิมัสสมิง สาคระ ปุรสมิง โกกาวิหาเร อิทิปาติหาริกัง พุทธปฏิ มากลัง ปูชามิหังสาธุสาธุสาธุนะครับก็คำแปลว่าข้าพเจ้าขอบูชา นะครับหลวงพ่อปู่อันศักดิ์สิทธิ์ที่พระพุทธศาสนิกชนถูก กราบไหว้บูชาซึ่งประดิษฐานณอุโบสถวัดโกกากจังหวัด สมุทรสาครแห่งนี้ตลอดชีวิตสาธุสาธุสาธุก็ประมาณนี้ นะครับสิ่งหนึ่งที่ปรากฏในงานนะฮะในงานเราก็จะเห็นเจ้าหน้าที่ ที่แต่งตัวชุดพม่ารามันหรือมอญรามันอย่างสวยสดงดงามนะครับอันนี้ผมแอบถ่ายเจ้าหน้าที่มานะครับ ไม่ได้ขออนุญาตเลยเนี่ยเขาจะมาฟ้องร้องผมไหมเนี่ยนะครับ นะฮะก็ให้ดูนะฮะที่เขาคงรักษากำหนดประเพณี นะครับวัฒนธรรมดั้งเดิมนะฮะก็แต่งตัวชุดนะที่เป็นชุดที่ เรียกได้ว่านะคงเอกลักษณ์ไว้นะครับแล้วก็มีความสง่างามมีความเรียบร้อยนะครับสมกุลสตรีนะครับ นะเราก็จะได้เห็นชุดที่เขานะครับ นะฮะ เรียกว่าปกปิดมิดชิดในการที่เขาเข้าไปวัดวาอารามนะฮะหรือมีวัดปฏิบัติ นะครับ ดังนั้นหลังจากที่เรากราบนมัสการพ่อปู่เสร็จแล้วเราก็นะครับ เราก็ ขึ้นกันไปยัง นะฮะ พระอุโบสถไม้สักนะครับ ต้องบอกอย่างนี้พระอุโบสถไม้สักนะฮะเมื่อกี้ที่เราเห็นรูปพญานาคนี่คือทางขึ้นนะทางบันไดขึ้น นะครับ ก็เหมาะแก่คนที่มีเรี่ยวแรงกำลังวังชานะครับ เพราะก็ค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับ บันไดก็มีหลายสิบขั้นนะครับ ก็ให้เห็นพระอุโบสถนะครับ ฮะดังนั้นวัดโกกากก็จะมีนะฮะจะมีชื่อเสียงอีกด้านหนึ่งก็คือ พระเกจิคณาจารย์ในยุคกลางนะครับ ก็คือพระครู ธรรมสาครหรือที่ทราบกันดีในนามของหลวงปู่กับนะครับ ยานวัฒโนนะครับ ก็เป็นอดีตเจ้าวาดในลำดับที่5นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์ในลุ่มแม่น้ำ ท่าจีน นะครับ ที่ร่วมยุคร่วมสมัยกับพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียง หลายรูปหลายองค์หลายท่านนะฮะอย่างเช่นหลวงปู่สุขนะฮะ นะครับ ของวัดกะหลงนะฮะอย่างของวัดกะหลงอย่างเงี้ยนะฮะหลวงพ่อเชยนะอีกหลายรูปหลายองค์หลายท่านหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับ ก็มีชื่อเสียงกันอยู่ในแถบลุ่มแม่น้ำแม่กลอง นะครับลุ่มแม่น้ำท่าจีนนะครับ นะฮะดังนั้น นะครับ นอกจากเรามาชมความสวยความงาม ชมภาพประติมากรรมการแกะสลักด้วย ไม้สักแล้วนะฮะ เรายังจะมาชมไฮไลท์อยู่ส่วนก็คือ สกายวอล์กทางเดินนะครับ ที่เขาตกแต่งเอาไว้ด้านหน้า ชมวิวทิวทัศน์นะครับ ชมวิวทิวทัศน์ นะครับ ก็ ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวเพราะเขาไม่ได้เป็น สะพานกระจกนะฮะถ้าเป็นสะพานกระจกคนก็จะเดินกันขาแข้งราขาสั่นกัน นะครับก้าวกันไม่ออกก็ชมบรรยากาศโดยรวมนะครับ ก็จะประมาณนี้ในการที่จะไปท่องเที่ยว นะครับ ถือว่าการเดินทางเป็นอย่างนี้นะฮะ เราบอกเส้นทางการเดินทางแล้วนะฮะ ก็บอกว่าหลังจากที่เราไปอยู่ที่สถานีรถไฟนะครับวงเวียนใหญ่ซื้อตั๋ว10 บาทไปที่มหาชัยนะครับ ต่อเรือนะต่อเรือข้ามฟากจากท่ามหาชัยนะครับ ใน เวลาที่เราไปนะฮะ ยังไม่5 โมงเย็นเราก็ต้องอาศัยไหลต่อหน่อยนะครับต่อท่าเรือมหาชัยไปขึ้นท่าเรือโกกากก็3 บาท นะครับแล้วไปต่อโมไซค์ ผมไป20 บาทนะผมไม่แน่ใจว่าถ้า จริงๆมันก็ไม่ไกลมากนะครับก็ประมาณสัก1 กิโลนะครับไม่ไกลมากแต่มันซอกซอนหน่อยนะฮะถ้าคนไม่ใช่คนในพื้นที่ นะฮะก็อาจจะไม่ทราบนะฮะก็ไปที่ท่าเรือโกกกากทีหนึ่งขึ้นเรือก็ไปที่วัด5 บาทนะครับสำหรับขากลับ นะครับขากลับก็หลังจาก5 โมงเย็นแล้วก็จะมีเรือนะฮะเรือจากท่าเรือมหาชัยมาที่วัดโกกกากนะครับ ในเฉพาะผมไม่แน่ใจว่าในเฉพาะวันงานหรือเปล่านะฮะ10 บาทมาถึงท่าเรือมหาชัยเลย ก็จะไม่ยุ่งยากก็จะต่อเดียว นะครับ เราเดินทางไปที่ สถานีรถไฟ วงเวียนใหญ่นะฮะเราใช้ เวลาที่บ่ายสอง บ่ายสองยี่สิบห้า นะครับขากลับนะขากลับก็จะมีรถเที่ยว6:10นะฮะก็ พอเพียงกับการเดินกับการท่องเที่ยว นะครับหรือไม่รถเที่ยวสุดท้ายก็ประมาณ1 ทุ่มนะครับ1 ทุ่ม นะครับ ก็ดังนั้นก็คงจะต้องนะครับขออนุญาต นะฮะตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วในครั้งคราวหน้า เราจะได้พบจะเจอกันด้วยเรื่องใดสาระที่เป็นประโยชน์อันใดนะครับให้ได้ศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกัน นะอย่างเปิดเผยแบไตนะครับ ก็ขอให้ติดตามกันไปโดยลำดับนะครับโดยลำดับ หรือโดยแยบคายนะฮะหรืออย่างมีเชิงชั้น นะครับสุดท้ายนี้คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ